ในคืนหนึ่งฝนตกหนัก ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่านบ ซึ่งเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านเก่าหลังหนึ่งที่มีประวัติเล่าขานกันว่ามีผีสิง เขาไม่ได้สนใจเรื่องราวพวกนี้มากนัก เพราะคิดว่าเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าเพื่อหลอกคน หลังจากคืนแรกนะครับ นบได้ย้ายเข้ามา อากาศเย็นมาก ตอนนี้ฝนก็ตกหนัก นบนั่งอยู่ที่ห้องนั่งเล่น อ่านหนังสืออย่างเงียบๆ จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆขึ้นมา จากชั้นบนของบ้าน นบคิดว่าอาจจะเป็นเสียงบ้านเก่าๆที่เกิดจากความชื้น เขาจึงไม่ได้สนใจอะไรมากนัก แต่พอเวลาผ่านไปเสียงนั้นกลับดังขึ้นมาเรื่อยๆ ราวกับว่ามีคนกำลังเดินเข้าใกล้เขาเรื่อยๆ นบรู้สึกขนลุก แต่ก็ยังคิดกับตัวเองคงคิดมากเกินไป เขาจึงพยายามกลับมาอ่านหนังสือต่ออีกครั้ง แต่ทันใดนั้นเอง เขาเห็นเงาดำๆผ่านที่หน้าต่างของห้องนั่งเล่น นบเริ่มใจคอไม่ดี เขาจึงเดินไปที่หน้าต่าง เพื่อดูว่ามีอะไรอยู่ข้างนอก แต่เขาไม่เห็นอะไรเลย นอกจากความมืดมิดและเสียงฝนตกหนัก นบจึงกลับมานั่งที่โซฟาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองเขาอยู่จากด้านหลัง เมื่อเขาหันกลับไป เขาเห็นเงาดำๆขนาดใหญ่ยืนอยู่ข้างหลังของเขา ดวงตาแดงกล่ำเหมือนไฟ นบตกใจมาก เขาลุกขึ้นวิ่งไปที่ประตูทันที แต่ประตูกลับล็อก ในขณะที่นบต้องการออกจากประตู ได้มีเสียงหัวเราะดังขึ้นมาจากเงาดำนั้น นบพยายามหาที่หลบซ่อน แต่รู้สึกเหมือนกับว่า ทุกที่ของบ้านนั้นถูกปิดกั้นไปด้วยความมืด และเสียงหัวเราะของผีตัวนั้น สุดท้ายนบรู้สึกหายใจไม่ออก เขาพยายามกรีดร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีเสียงใดๆออกมาจากปากเขาเลย นบค่อยๆทรุดลงกับพื้น มองเห็นเงาดำๆนั้นเข้ามาใกล้ๆ จนกระทั่งเงาดำนั้นปิดตาของตัวเขาไว้ และความมืดก็เข้าครอบงำทุกอย่าง จากนั้นมีเสียงพูดเบาๆว่า ฉันเหงา ฉันอยู่ที่นี่มานานเกินไป ฉันต้องการเพื่อน และเธอต้องมาเป็นเพื่อนของฉัน นบพยายามกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงออกมา เขารู้สึกเหมือนว่าถูกดึงดูดเข้าไปในความมืด ผีตนนั้นเอื้อมมือมาจับที่ไหล่ของเขา นบรู้สึกถึงความเย็นและเยือกที่แทรกซึมเข้ามาในกระดูก เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ผีพูดพร้อมกับดึงนบเข้าไปในเงามืด นบพยายามต่อสู้แต่แรงของเขาค่อยๆหมดไป ในที่สุดเขาก็รู้สึกตัวเบาๆและเห็นภาพของตัวเอง ถูกดึงออกมาจากร่าง นบมองดูร่างกายตัวเองที่นอนนิ่งอยู่บนพื้น และรู้ว่าเขากลายเป็นวิญญาณไปแล้ว ผีตนนั้นยิ้มและบอกกับเขาว่า ตอนนี้เธอไม่มีเงาอีกต่อไปแล้ว ก่อนที่จะพานบไปมุมมืดของบ้านนั้น เช้าวันรุ่งขึ้นเพื่อนบ้านมาพบนบนอนอยู่ที่พื้นในห้องนั่งเล่น เขาไม่หายใจและมีใบหน้าของเขาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น แต่ห้องเก่านั้นก็กลายเป็นที่รู้จัก และไม่มีใครกล้าเข้าพักห้องนั้นอีกเลย เพราะมันยังเป็นที่อยู่ของวิญญาณที่ต้องการเพื่อน และนบก็กลายเป็นหนึ่งในนั้นครับ